สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
อุ่นท้องโอ้ยเห็นแล้วอยากอีกพี่น้องเอ้ยเปียกหมูกรอบมัน
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
หากินแล้วเช้านี้
กินข้าวเปียกหมูกรอบเด้อจ้าซื้อข้าวเปียกหมูกรอบมาสู่น้าสาวกิน อ้าว มาหน่อยกะยกแยกยกแยกอยู่หั่น ถือข้าวปุ้นมากินน้ำผัด
ตาล
คอบบ้าเอาไปกินเลยพี่น้อง
นี่ไปวางไว้นี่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 
เออเมียนอันนั้นแหละข่อยก็เอาเมียนนะคิดว่า
ไปว่าทางหอยเจ้าบ่
ข่อยนี่เอาเมียนอยู่หั่น
โอ้ยมันถึงแต่ว่างนี่
คอบบ้าเอาไปกินเรียบร้อย
ข่อยก็ว่าข่อยลืมนะมันระว่างอยู่หั่นเอามาพักเข้าตู้เย็นเมียนแล้วข่อยก็เลยวางเมียน หลังกระถางอันนั้นคิดว่ามันสิบ่เข้ามาเยอะถึง มันเข้ามายังถึงของ
เด้อพี่น้องเด้อ สดฮ้อนๆเที่ยงละ
เป้ เป้ใช้ป่วน เป้ใช้ป่วนนักห้องน้อยบ่นี่บ่
ใส่บอกเพชรนี่ใส่ให้นี่
นักห้องน้อยบ่
ใส่บอก
นักห้องน้อยบ่นี่ สิลอยเดินลอยตามพ่อเฒ่าบ่คนนี้บ่สิเดินลอยตามบ่ ลูกบ่ได้เป็นนักห้องหลานติสิเป็นนักห้องบ่นี่ มา
น้อยคนบอก
ใส่รถ ใส่หมดนะ
โอกิน ใส่เบิดนี่ตาตุเอาใส่ เอาอีกบอก พอแล้วขอพยายามเพชร
นั่นแหละ
กะหน้าเพิ่นก็กินแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เป้เป้น้องเป้
เพิ่ นไปซื้อกินอยู่อันห้านเด้อพี่น้องเด้อ
เป้น้องเป้ เห็นบ่น้องเห็นบ่ น้องนี่ เอาบ่น้องนี่ เป้
นายบ่าวโทรมา
เอาบ่น้องนี่
เพิ่นไปหอดสายป่วนแล้ว ปี ตัด ใส่หมักเพชรนะ
เอาซ้ำนั่นแหละถ่ายคลิปก่อน อันนั้นเด้อถ่ายคลิปก่อนเด้อ
ฮ่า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 บ่อยากเผ็ด กินไหม เจ้ากัดบอกเผ็ด
บ่
กัดแล้วสิแป้วให้
บ่กัดดอก
ข่อยก็บ่กัด
ป้าไข่กะปิอันนี้ออกแมงวันมาทันทีเลย
จางบ่ อันนั้นปลาบ่
เค็มละค่อยพอละสิใส่น้ำตาล แมงวันมาแล้วมาต้อมไอ้เมฆแล้วแมงวันมากินกะปิแล้ว โอ้ย พี่น้อง ผักก็มีแต่เสริมอันนั้นเนาะสะระแหน่อันลาวเขาเนาะ สะระแหน่ฝรั่ง
ไปปลูกเนาะ
สะระแหน่ลาวใบใหญ่ๆ
เขาปลูก มันไม่จะปลูกเพิ่มมันนี่ อันนี้บ่มีได้ เลิกไปปลูกอ่ะ หัวข่อยไปใส่นอก
แมงวันบ่ วันกัดบ่ มาเด้อพี่น้องทั้งไกลและทั้งไกลมาสุขุสุคน ขันหัว มาเด้อกินข้าวเปียก มาเด้อกินข้าวเปียก
เอาอยู่ สมัครเลยจ้ะ เนาะ
อัดเหม็นเนาะแมงวันมันมา เหม็นกะปิ
มาด้วย <coughs> จักมาจะใช้เนาะไว้ใช่เนาะ มันเติบโตขึ้นมาไวอะ
ว่าจะซื้อพัมมา ว่าซื้อพัมมา
ยังพำ
แกงพัมใส่หอยเนาะเดี๋ยวไปหาหอยตูมาแกงใส่
อันเขียวๆในตู้ของบ่พำอ่ะ
เออ
เขาเอิ้นพำบ่นะเออ
เพิ่นว่าสิเอามาเกลือปลาเพิ่นซื้อมาเกลือปลา มาแล้วให้ปลามันบ่กินบัด เพิ่นว่าแกงกินซะบ่เนาะ <laughs> มันบ่กิน
แกงใช้ยังแต่ข่อยบ่เคยกิน
แกงใส่หอยฮะ แต่กระดูกหมูเขามี ก็เห็นแต่เขากินนะค่ะ ขอยบ่ได้ซื้อ เคยซื้อมากิน เฮ็ดกินจักเทื่อดอก
ข่อยบ่เคยกินได้ มันเขียวๆ อันนี้ เล็บขูดหนานะ
เดี๋ยวไปลองมือให้มัน มันถูไปจั่งแหละ ถูไปถูมา ปันมันหยัดกับปากมัน ถูไปนะ หน้าผากมัน
อืม
แต่พ่อเมนร้องเพลงอยู่ห้องอาหาร ก็ซื้อมาให้กินคู่คืน คู่คืน บ่เพ้อก็มี บ่แม่นก็มีข้าวเปียก
แมงวันตัวบักใหญ่เนี่ย
น้ำปั่นพร้อม น้ำทุเรียน ผมหนักมักซื้อ
เดี๋ยวมันสิอ้วนนะเนาะ
อ่ะ เขาอ้วนย้อนนั่นแหละ เขาอ้วนมาเลย เท่าของมื้อนี่ได้ กินมันนั่นแหละ
ผัวเลี้ยงดี
มาแล้วก็ปลุกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ลุก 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 ลุกมากินนี่ สีขี้หูขี้ตาออกมาแต่มุ้ง บ่กินก็บ่ได้ เบียร์มันไข่ เราก็ให้คุ้มมากิน กับตัวเองก็มักกินนะ คือพาบ่เหม็นเลยจ้ะ <laughs> ตุ้ยเลย บ่ลงบัดนี้ แต่กี้หมากโมหั้นยาว มันยาวๆ แบบนี้ แบบจานซุปเปอร์แวร์นี่ ยาวกว่านี้อีก
เว้าแล้วก็ไปซื้อหมากโมมากินก่อนซะ
ยาวกว่านี้ ใหญ่กว่านี้อีก เขาเจ้าขาย เราซื้อมาสองหน่วย มื้อข้อยสิเกิดบักเหม็นนะ ข้อยกินหมดหน่วยหนึ่งกับครึ่ง ตื่นมามื้อเช้าพอดีเจ็บท้องได้บักเหม็น กินกลางคืน 12 โมงกลางคืน
หน่วยทำในจานเนี่ย
เออ
กินผู้เดียวอะ
อ่ะ นั่งกิน กินแล้วก็คานเข้าบ่นอน แล้วมันไปบ่เป็น แต่มันใหญ่ มันท้องมันใหญ่ คานเข้าคานออก
เจ้าคือพาเจ้าท้องใหญ่วะ
ใหญ่หั่นแหละ
ใหญ่คือข่อยนี่
โอ้ย ไปนับ
ไปนับเขาเจ้าเห็นหรือยัง เจ้าบ่ทันมา
เห็นนะ เขาเห็นเพิ่นแห้งท้องเจ้าค่ะ
เอาเห็นในกล้อง
เห็นในกล้อง มันสักข่อยสิไปตุ้ยป้านนี่ ข่อยกิน
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชม อ้นกับน้าสาวเด้อจ้าเด้อ
ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย